Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News คุณหญิงอ้อพจมานเปิดตัวแม่ทัพตัวจริง บนแผ่นดินเกิดตระกูลชินวัตร ชักธงรบเพื่อไทยแลนด์สไลด์ คุณหญิงอ้อพจมาน คือผู้นำทางจิตวิญญาณของเพื่อไทย เลือกตั้ง 2566 เป็นภารกิจครั้งสุดท้าย และทักษิณต้องกลับบ้าน คุณหญิงพจมานดามาพงศ์บินตรงไปปรากฏตัวในกิจกรรมครอบครัวเพื่อไทยสะบัดชัยเพื่อไทยมาเหนือ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อ 10 กันยายน 2565 กลายเป็นภาพข่าวสถานการเมืองไทยนานมากแล้วที่พจมานแห่งบ้านจันทร์ส่องหล้าไม่ได้ปรากฏตัวเข้าร่วมกิจกรรมการเมืองโดยเปิดเผย แถมการเดินทางมาเชียงใหม่เที่ยวนี้ต้องใช้คำว่ามาเหนือยกบ้าน ทั้งคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ พานทองแท้ชินวัตร พินทองทาชินวัตร และแพทองธารชินวัตร พร้อมทั้งเขยใหญ่เขยเล็ก ณัฐพงษ์คุณากรวงศ์และปิฎกสุขสวัสดิ์ หลังกิจกรรมครอบครัวเพื่อไทยเสร็จสิ้น อุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรได้มาบอกเล่าเหตุการณ์ คุณหญิงพจมานมาร่วมให้กำลังใจด้านหน้าเวทีครอบครัวเพื่อไทย วันนี้คุณแม่มาดีใจ ปกติจะให้ออกงานเป็นเรื่อง impossible เพราะท่านไม่ชอบมาอยู่แล้ว แต่เมื่อมาจริงๆ ก็ดีใจมาก อย่างไรก็ตามอุ๊งอิ๊ง บทบาทของคุณแม่หญิงอ้อว่า คุณแม่เป็นกำลังใจที่บ้านไม่มาการเมืองแน่นอน และเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆ เป็นความมั่นคงทางจิตใจของอิง ว่ากันตามจริงคุณหญิงอ้อพจมานไม่ใช่แค่ความมั่นคงทางจิตใจของลูกสาว คนในเพื่อไทยรู้ดีว่าคุณหญิงจันทร์ส่องหล้าเข้ามาปฏิบัติการรีโนเวทพรรคตั้งแต่ปลายปี 2563 วันที่ 24 กันยายน 2563 คุณหญิงอ้อนั่งหัวโต๊ะเรียกประชุมแกนนำระดับสูงที่ไว้ใจได้ โดยไม่มีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ขั้นตอนการรีโนเวทพรรคเริ่มจากยุติสภาพพรรคสองหัวที่มีสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคในอดีตพรรคไทยรักไทยมีมากกว่า 10 มุ้งแต่รวมศูนย์อำนาจอยู่ที่ทักษิณทำนองเดียวกันพรรคเพื่อไทยมีหลายมุ้งก็ต้องขึ้นต่อคุณหญิงอ้อเพียงคนเดียว สไตล์ของคุณหญิงอ้อชอบทำงานหลังม่านมีความเป็นผู้นำสูงดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาเหมือนญาติสนิทและกล้าตัดสินใจกล้าทุบโต๊ะการตัดสินใจมาเปิดตัวที่เชียงใหม่เพราะที่นี่คือบ้านเกิดตระกูลชินวัตรและเป็นปฐมบทของแคมเปญนายกคนเมืองเมื่อปี 2544 คุณหญิงอ้อพจมานแตกต่างจากทักษิณตรงที่เข้าถึงชนชั้นนำเพราะชาติตระกูลฝ่ายมารดาและความเป็นลูกนายตำรวจใหญ่ วันเกิดปีนี้ทักษิณชินวัตรจัดทำคลิปวิดีโอชื่อ Long Distance Call บอกเล่าชีวิต ความหวังและความตาย ตอนหนึ่งทักษิณพูดว่าผมอาจจะโง่เรื่องคน มันผ่านสังคมกรุงเทพน้อยไป สังคมของอีลิทชนชั้นนำน้อยไป เราไม่ได้อยู่ในสังคมอีลิทแม้ฐานะเราอยู่อีลิทแทนที่ไปเข้าสังคมอีลิทไปเข้าการเมืองเลยกลายเป็นคนซื่อบื้อคนหนึ่ง จะว่าไปแล้วทักษิณกับคุณหญิงอ้อมีที่มาต่างกัน คนหนึ่งลูกคนจีนภูทรและอีกคนหนึ่งมาจากตระกูลณป้อมเพชร มารดาของคุณหญิงอ้อคือพจนีณป้อมเพชร ลูกสาวของพันเอกพร้อมณป้อมเพชร ซึ่งสืบสกุลจากบิดาคือหลวงคลังหรือต่วนณป้อมเพชร อย่างไรก็ตามต้นตระกูลของคุณหญิงอ้อนั้นคนละสายกับพระยาชัยวิชิตวิสิทธธรรมธาดาผู้รับพระราชทานนามสกุลณป้อมเพชร มีการสะกดการันจากรัชกาลที่ 6 ส่วนบิดาของคุณหญิงพจมานคือพลตำรวจโทเสมอดามาพงศ์อดีตผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ โดยคุณหญิงได้ความเอื้ออารีแก่ผู้คนมาจากมารดา และได้ความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมาจากบิดาคุณหญิงจันทร์ส่องล่าเคยบอกทักษิณว่าฉลาดมากเกินไปถึงอยู่เมืองไทยไม่ได้ ซึ่งคำพูดที่แฝงนัยยะการเมืองนี้สะท้อนวิธีคิดแบบพจมานจะเน้นเรื่องปรองดองมากกว่าแตกหัก ดังนั้นดีลรัฐบาลแห่งชาติที่ไม่มีพรรคก้าวไกลคงจะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งสมัยหน้าและนายกรัฐมนตรีอาจไม่ใช่คนใต้ชายชินวัตร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ